แม่คะลูกอายุ 3 ปีใช้ยาสีฟันตัวไหนคะ ลูกเป็น G6PD ใช้ยาสีฟันเด็กคินดี้ได้ไหม อันดับแรกนะคะ ให้คุณแม่โฟกัสก่อนเลยนะคะ ว่ายาสีฟันนั้นนะคะ มีฟลูออไรด์ไหม เพราะว่าฟลูออไรด์เองนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้ลูกของเราฟันผุนั่นเอง ดังนั้นทีนี้เมื่อเราดูแล้วว่ามีฟลูออไรด์ไหมลำดับถัดไปก็คือว่าแล้วฟลูออไรด์นะคะ มีขนาดความเข้มข้นอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ เราก็จะคุ้นหูคุ้นตาคุ้นชินนะคะกับ 1,000 ppm 1,500 ppm นะคะ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถ้าฟันลูกปกติดีนะคะ ไม่มีปัญหาฟันผุฟันดำฟันเป็นแมงเป็นรูใด ๆ ถ้าลูกนะคะเนาะฟันซี่แรกขึ้นนะคะ จนถึง 6 ปี ถ้าฟันปกติดีเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กนะคะฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,000 ppm แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของเรานะคะ มีฟันผุฟันดำฟันเป็นรูฟันแมงอย่างหลังต้องพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อนนะคะ อาจจะพิจารณาเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะฟลูออไรด์เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1,500 ppm ดังนั้นจำง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่ฟันซี่แรกจนลูกอายุ 6 ปีนะคะ ถ้าฟันลูกปกติดีใช้ฟลูออไรด์1,000 ก็ถือว่าเพียงพอ แต่ถ้าลูกนะคะมีความเสี่ยงสูงต่อการจะเกิดฟันผุอย่างหลังไปหาหมอฟันเด็กก่อน อาจเลือกใช้เป็นยาสีฟันฟลูออไรด์ขนาดความเข้มข้นอยู่ที่ 1,500 ppm แต่ถ้าลูกของเรานะคะโตขึ้นไป 6 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ก็เลือกใช้เป็นยาสีฟันนะคะฟลูออไรด์1,500 ppm ก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันฟันผุลูกได้ค่ะ ส่วนที่คุณแม่ถามมาบอกว่าลูกเป็น G6PD ใช้ยาสีฟันเด็กคินดี้ได้ไหม G6PD นะคะ ถ้าน้องนะคะปกติดีจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องนะคะ ไปเจอปัจจัยที่จี้จุดนะคะทำให้เกิดภาวะคือเม็ดเลือดแดงแตก ลูกก็จะฟ้องอาการออกมาคือตัวซีดนะคะฉี่สีโค้กนะคะ แล้วก็เพลียนะคะ ดังนั้นแล้วเราจะต้องมารู้ก่อนว่า เอ๊ะ แล้วปัจจัยอะไรนะที่มันจะไปจี้จุดทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกของเด็กที่เป็น G6PD ซึ่งถ้าเป็นในสารที่อยู่ในยาสีฟันนะคะ อาจจะแบบต้องคิดถึงแบบเมนทอลอะไรเงี้ย แต่จะต้องบอกเลยว่า G6PD นะคะ มีทั้งอาการรุนแรงกับอาการเล็กน้อย แต่โดยทั่วไปแล้วค่ะ เด็กที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นอาการเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ยาสีฟันให้กับลูกนะคะ เราก็ต้องเลือกนะคะที่ไม่มีเมนทอลจะได้แบบมั่นใจนะคะเนาะว่าปลอดภัยกับลูกของเราทีนี้นะคะเนาะยาสีฟันเด็กของคินดี้นะคะ แทบจะทุกสูตรเลยนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของเมนทอลแต่ว่าจะมีสูตรหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเป็นฟลูออไรด์1,500 ppm นะคะเนาะรสแตงโมนะคะ จะมีเมนทอลอยู่ปริมาณเล็กน้อย ถ้าคุณแม่กังวลใจก็เพียงแค่เลี่ยงนะคะ ไม่ใช้สูตรนี้ นอกนั้นสูตรอื่นๆ คุณแม่ก็สามารถที่จะเลือกใช้มาแปรงฟันให้กับลูกได้ค่ะ ดังนั้นคุณแม่สามารถเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ แปรงฟันให้กับลูกได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรก และสามารถที่จะแปรงฟันให้ลูกได้จนลูกนะคะ เด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์ให้แม่ๆเลือกใช้นะคะ หลากหลายขนาดด้วยกันค่ะ ส่วนแปรงสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกสามารถเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กของคินดี้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าแปรงสีฟันเด็กของคินดี้นะคะ พัฒนาร่วมกับทันตแพทย์นะคะ ดังนั้นจึงออกแบบมานะคะ ให้เหมาะสมกับสรีระภายในช่องปากของลูกอย่างที่สุดเลยค่ะ ขนแปรงอ่อนนุ่มกำลังดี ปลายขนแปรงกลมมนหน้าตัดตรงนะคะ เป็นมิตรต่อเหงือกและฟันลูกนะคะ ไม่บาดระคายเคืองเหงือกลูกค่ะ แปรงโค้งนะคะ รับพอดีกับช่องปากลูกนะคะ แล้วก็ตัวแปรงมียางกันลื่น จับถนัดมือผู้แปรงนะคะ ตั้งแปรงได้แบบนี้ หากเลือกมองหาเป็นยาสีฟันเด็กนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเด็กนะคะ สามารถเลือกใช้เป็นของคินดี้ได้พิกัดนะคะ กดได้เลยตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ